ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำ
Audio Jungle.
อ่างเก็บน้ำแม่ปืมจังหวัดพะเยา วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ
Audio Jungle.
ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแม่ปืมตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาโดยมีนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทานนายนพดลน้อยไพโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สองนายปาโมปิงเมืองผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยาและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่พร้อมบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่ปืมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางกรมชลประทานมีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ แม่ปืมโดยมีแผนการดำเนินงานให้แล้วเสร็จในปีงบประมาณ
Audio Jungle.
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยการปรับปรุงอาคารระบายน้ำ การปรับปรุงสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ
Audio Jungle.
และเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวงานและอาคารประกอบให้แข็งแรงยิ่งขึ้นเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จสามารถช่วยเหลือพื้นที่ ชลประทาน สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ
Audio Jungle.
ไร่สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศ และยังเป็นการพัฒนาแหล่งต้นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจให้กับชาวอำเภอแม่ใจอีกด้วย ในการนี้ร้อยเอกธรรมนัส
Audio Jungle.
พรหมเผ่าได้สั่งการให้กรมชลประทานเร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนที่ตั้งไว้ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาได้ ใช้ประโยชน์ได้โดยเร็วที่สุด
Audio Jungle.